สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำของแต่งปืน NVO-228E นะครับ ปืนนี้ โอเคครับ point 10 นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับ แม็ก 40 ครับ อันนี้แล้วแต่ชอบครับ ส่วนตัวผมชอบ 175 ตัวนี้ครับ โอเค ไปลองยิงดูครับ ลายเวล 50 ครับ สวยนะ โอเคนะครับ ไปลองแต่งตามดูครับ ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ